ชื่อ เหนียวม่วง เพศชาย อายุ 3 ปี 2 เดือน การศึกษา เรียนที่โรงเรียนอนุบาลนุ่มฟู ชั้นอนุบาล 1 ห้องคุณครูปุยฝ้าย ที่อยู่ บ้านเลขที่ 5 มหานครขนมไทย อุปนิสัย เป็นเด็กชายผู้มีไอเดียบรรเจิด วางแผนเก่งเป็นที่หนึ่ง เป็นตัวตั้งตัวตี ชวนเพื่อนๆมาทำอะไรหลายอย่างด้วยกัน แต่พอถึงเวลาลงมือทำ กลับผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ แต่ถ้าพูดเรื่องความรักเพื่อนฝูงแล้วก็ต้องยกให้เขาคนนี้เลย เหนียวม่วงพัฒนามาจากข้าวเหนียวมะม่วง ที่เป็นของหวานของไทย และเป็นของหวานที่ชาวต่างชาติรู้จักมากที่สุด ชื่อ สายไหม เพศหญิง อายุ 3 ปี 8 เดือน การศึกษา เรียนที่โรงเรียนอนุบาลนุ่มฟู ชั้นอนุบาล 1 ห้องคุณครูปุยฝ้าย ที่อยู่บ้านเลขที่ 28 มหานครขนมไทย อุปนิสัย เป็นเด็กหญิงขวางโลกที่มีคำติดปากคือคำว่าไม่ ยึดติดกับกรอบความคิดของตัวเองไม่ยืดหยุ่น เช่น เวลามีปัญหาสายไหมจะโวยวายหากไม่ได้ดั่งใจ แต่พอให้เวลากับตัวเองมากขึ้น ตั้งสติได้ ก็สามารถประยุกต์เหตุการณ์ใกล้ตัวมาแก้ไขได้ สายไหมพัฒนามาจากขนมโรตีสายไหม ขนมหวานชนิดหนึ่งที่มีส่วนประกอบหลักได้แก่ แผ่นแป้ง และไส้ที่ทำมาจากน้ำตาล เคี่ยวทำเป็นเส้นฝอย ที่เรียกว่าสายไหม เวลาจะรับประทาน จะนำแผ่นแป้งมาห่อไส้และม้วนเพื่อรับประทาน ชื่อ ข้าวปาด เพศหญิง อายุ 3 ปี 2 เดือน เท่าเหนียวม่วง เกิดห่างกันไม่กี่วัน การศึกษา เรียนที่โรงเรียนอนุบาลนุ่มฟู ชั้นอนุบาล 1 ห้องคุณครูปุยฝ้าย ที่อยู่บ้านเลขที่ 32 มหานครขนมไทย อุปนิสัย เป็นเด็กหญิงที่มักจะมีปัญหากับการหาสิ่งของต่างๆอยู่เสมอ ข้าวปาดพัฒนามาจากขนมข้าวปาด หรือที่คนทั่วไปเรียกว่า ขนมเปียกปูน โดยจะนำแป้ง กะทิ น้ำตาล มากวนกับน้ำใบเตย กวนจนแป้งสุก และนำมาปาดใส่ถาด ทิ้งไว้ให้เย็น ก่อนจะทานก็จะตัดเป็นชิ้นๆ โรยมะพร้าวขูด ชื่อ แต่นน้อย เพศชาย อายุ 2 ปี 10 เดือน การศึกษา เรียนที่โรงเรียนอนุบาลนุ่มฟู ชั้นอนุบาล 1 ห้องคุณครูปุยฝ้าย ที่อยู่ บ้านเลขที่ 32 ใกล้ตลาดกลางเมือง มหานครขนมไทย อุปนิสัย เป็นเด็กชายที่มองโลกในแง่ดี แม้จะเจอเรื่องเสียใจ แต่ก็จะปรับความคิดให้ดีได้ แต๋นน้อยพัฒนามาจากข้าวแต๋นที่มีรสชาติหวาน หอม กรอบ อร่อย ข้าวแต๋นเกิดจากความบังเอิญในการเก็บข้าวเหนียวนึ่งที่เหลือจากการกิน นำมาตากแห้งแล้วทอดด้วยน้ำมัน เพื่อเก็บไว้รับประทานได้นานๆ ชื่อ ข้าวหลาม เพศหญิง อายุ 3 ปี 10 เดือน การศึกษา เรียนที่โรงเรียนอนุบาลนุ่มฟู ชั้นอนุบาล 1 ห้องคุณครูปุยฝ้าย ที่อยู่บ้านเลขที่ 16 ท้ายตลาดมหานครขนมไทย อุปนิสัย เป็นเด็กขี้อาย ไม่ค่อยกล้าแสดงอารมณ์ เป็นคนจิตใจดี ข้าวหลามพัฒนามาจากข้าวหลาม โดยนำข้าวเหนียวผสมกะทิและเครื่องปรุงรสมาปนคลุกเคล้ากัน แล้วใส่กระบอกเผาไฟให้สุก ชื่อ ต้มมัด เพศ คู่แฝดชายหญิง อายุ 3 ปี 7 เดือน การศึกษา เรียนที่โรงเรียนอนุบาลนุ่มฟู ชั้นอนุบาล 1 ห้องคุณครูปุยฝ้าย ที่อยู่บ้านเลขที่ 8 มหานครขนมไทย อุปนิสัย แฝดชายหญิงที่นิสัยต่างกันสุดขั้ว ต้ม เด็กชายขี้โมโห หงุดหงิดง่าย มัด เด็กหญิงใจเย็น เย็นจนดูเฉยชา ชอบทะเลาะกันแต่สุดท้ายก็รักกัน ต้มมัดพัฒนามาจากข้าวต้มมัด โดยนำข้าวเหนียวผสมกะทิและเครื่องปรุงรสมาปนคลุกเคล้ากัน และห่อใบตองนำไปนึ่งให้สุก